สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job นะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับ เรื่องของแรงเสียดทานนะครับของ วัตถุนะครับสองอันที่อยู่บนพื้นเอียงนะครับ ก็วัตถุนะครับยี่สิบห้านิวตันนี่คือเขาทำเป็นนิวตันมาแล้วนะครับดังนั้น จริงๆเขามีน้ำหนัก สองจุดห้า กิโลกรัมนะครับ แล้วก็นี่ก็สองกิโลกรัมนะครับ ดังนั้นเราต้องทำเป็นนิวตันก็คือคูณสิบนะครับ อ่าก็แตกแรงมาเลยนะครับ แรง เอ็ม จี นะครับ ก็คือ สองจุดห้า คูณสิบ ก็ได้ยี่สิบห้าเลยนะครับอันนี้ก็ เอ็ม จี เหมือนกัน ยี่สิบ นะครับ แล้วก็มีแรงตึงเชือก T นะครับ อ่าตอนนี้วัตถุนะครับเคลื่อนที่ขึ้นไปทางนี้นะครับอันนี้ก็ลงมาทางนี้ ดังนั้นมันจะเกิดแรงเสียดทานในทิศทางตรงกันข้ามนะครับ อ่าแล้ว มีแรง N ด้วยนะครับ N ที่พื้นกระทำต่อ วัตถุนะครับ แล้วก็ตรงนี้สำคัญมากนะครับนักเรียนก็ตีเส้นแบบนี้มุมซีต้านะครับของพื้นเอียงจะตรงกับสามสิบองศาตรงนี้พอดีเลยนะครับ ดังนั้นนักเรียนก็ทำการแตกแรงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชิดคอสใช่ไหมครับก็คือ เอ่อ เอ็ม จี cos ครูเขียนเป็นยี่สิบห้าเลยนะครับยี่สิบห้า cos สามสิบแล้วก็ต้องแตกมาตรงนี้นะครับ อ่าเป็นยี่สิบห้าไซน์นะครับ อ่าถ้าเกิดชิดมุมเนี่ยจะเป็น cos และอีกด้านก็จะเป็นไซน์นะครับหรือว่าชิด cos ห่างไซน์นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็พิจารณาที่ ที่ยี่สิบห้านิวตันนะครับ ที่มวลยี่สิบห้านะครับก็คือ ที่น้ำหนักยี่สิบห้านิวตันนะครับก็คือขึ้นเท่ากับลงนะครับ ซ้ายเท่ากับขวานะครับ ดังนั้นขึ้นเท่ากับลงคือ N เท่ากับ ยี่สิบห้า cos สามสิบนะครับส่วนซ้ายก็คือ อ่ายี่สิบห้าไซน์ สามสิบนะครับซ้ายมันมีอีกอันนึงก็คือ แรงเสียดทาน F นะครับ ขวาก็คือ T นะครับ อ่าแต่นักเรียนอย่าลืมนะครับว่า แรง T เนี่ยด้านปีนาที่มวลยี่สิบนะครับ T เท่ากับ แรงขึ้นเท่ากับแรงลงนะครับ T ก็คือยี่สิบเลยนะครับ ดังนั้นสามารถเขียนเป็นยี่สิบห้าไซน์ สามสิบบวก F เท่ากับยี่สิบเลยนะครับ ส่วน F เนี่ย ตาม สูตรของแรงเสียดทานก็คือ มิว n นะครับ โจทย์ข้อนี้คือให้หามิวนะครับ ก็คือสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตนะครับ ก็คือขณะที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่นะครับ ก็เราก็แทนค่า n n เรารู้ได้ไงก็คือเอามาจาก ขึ้นเท่ากับลงตรงนี้นะครับ อ่า n ก็คือ ยี่สิบห้า cos สามสิบ เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ อ่าทีนี้ เราก็ต้องทราบนะครับ ไซน์สามสิบ ก็คือหนึ่งส่วนสองนะครับ อ่า มิวคูณ ยี่สิบห้า cos สามสิบ ก็คือรูทสามส่วนสองนะครับ เท่ากับ ยี่สิบ นะครับอันนั้นอันดับแรกครูจะกำจัดสองก่อนโดยการเอาสอง คูณตลอดนะครับทุกพจน์นะครับอันนี้ก็จะเหลือ ยี่สิบห้า บวก อ่า ยี่สิบห้า รูทสามมิวนะครับ เท่ากับ สี่สิบ เลยนะครับเอาสองไปคูณนะครับ ทีนี้ก็หามิวออกมานะครับ ครูก็ย้าย อ่ายี่สิบห้า ไปลบนะครับ ลบสี่สิบนะครับก็ได้สิบห้าเลยนะครับ อ่าหามิวก็เอาไปหารนะครับ อ่ารูทสามก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง นะครับ อ่าแล้วหารมาแล้วก็จะได้ ศูนย์จุดสามสี่ นะครับ ไม่มีหน่วยนะครับ อ่าคำตอบก็คือ ศูนย์จุดสามสี่ นะครับ เป็นมิวนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ